สุดๆข้าวกระหอมๆร้อนๆเลยเครื่องแน่นจุกๆขนาดไหนพรีเมียมนิดนึง
สวัสดีครับจะมูหรือจะหม่ำวันนี้เราจะไปที่
ใช่
วันนี้นะครับเราไม่ได้มามูเราจะมาหม่ำและมามีดอาไบมาโคขุน
ถูกที่แล้ว มีดก็คือเจเนาะทีมงานรังสิมันเก่าแก่มอม้าเหมือนกัน
อ่า
เออไปแค่นี้ไปดูกันไป นี่เราคัดเฉพาะเมนูที่ถือว่าเด็ดของร้านนะครับผมอาไบมาโคขุน
โอ้โห ใช่ครับ
อ่าเนื้อโคขุนแดดเดียวนะครับผมหอม
ใช่ สมองวัว
นะเด็ดเดียวนะสมองวัว
อ่าสมองวัว
สมองวัวทอดขมิ้น
อื
อืมราดข้าวมาหอมหอมร้อนๆเลย
ม อันนี้เป็นเกาเหลา
อะไร หม้อใหญ่หม้อไฟหม้อรวมนะครับผม
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่าเครื่องแน่นจุกๆขนาดไหนพรีเมียมนิดนึงนะครับผม
โอ้โห โอ้
น่ากินสุดๆข้าวกระเพราสเต็กเนื้อริบอาย
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดานะครับผม
อืม
ริบอายหั่นเต๋าลงกระทะเป็นสเต็กแล้วก็ผัดกระเพราราดข้าวเข้าไปอีกเสิร์ฟพร้อมกระเพรากรอบเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
โอ้ย เดี๋ยวพี่กินกะเพรา
อ่ะงั้นอ่ะงั้น
เดี๋ยวน้องกินข้าว
เดี๋ยวขอขออนุญาตเสิร์ฟแบ่งอ่าเกาเหลาด้วย
นี่ต้องเป็นแบบนี้อ่าถึงจะโอเคอ่าน
นะครับผม
มาเดี๋ยวก่อนลอง กะเพรา อืม
ขโมย
ไม่ธรรมดา
อร่อยอ่ะ
เราฟันฟางไม่ค่อยดีนะแต่ว่าของเขาอร่อยจริงๆเมนูเด็ดอันนี้
เดี๋ยวพี่หนึ่งกล้ากินหรือเปล่า
สมองวัว ผัดขมิ้น
พี่หนึ่งกล้ากินหรือเปล่า
อันนี้พี่ให้ให้พีทดีกว่าอืม
คุณผู้ชมดูดูเนื้อ
พี่พีทเลยพี่พีทเลยนั่นเลยครับ มา
เนื้อโคขุนแดดเดียวนะครับราดข้าวตรงนี้นะมากินกี่ปีก็รสชาติอร่อยเหมือนเดิม
ใช่
ทางพ่อครัวเนี่ยรู้จักเนื้อเป็นอย่างดีแล้วก็หั่นมาในลายเนื้อที่ถูกต้องนะครับผมทำให้ไม่มีความเหนียวมันเนื้อปนมาในสัดส่วนที่พอเหมาะ
มีมันมีความหอมมีความนุ่ม
อ่าทำให้เวลาทอดเนี่ยมันหอมมากๆข้าวกะเพราเนื้อสเต็กริบอายหั่นเต๋าทีเด็ดของจานนี้ก็คือเนื้อริบอาย
อืม
นะเนื้อโคขุนริบอายหั่นเต๋านะครับผม
นุ่ม
นี่
ลิ้นมากนะครับ
นะหั่นมาใน
หอม
ไซส์ที่พอเหมาะ
ใช่
หอมนะครับ
พอดีคำครับ
ถูกทอดมาในรูปแบบของสเต็กนะครับเครื่องเทศสเต็กมาเต็มนะนี่
ใช่ อืม
มีโรสแมรี่มาให้ด้วยข้างในยังนุ่มอยู่อร่อยมากๆไม่เหนียวเลยด้วย
ครับ
นะรู้เลยว่าเขาใช้เนื้อโคขุนที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยนะใช้ของดีจริงๆใช่ไปถามพ่อครัวมาเขาก็มากระซิบว่า
เกาเหลารวม ครับ มีตั้งห้าอย่างเนาะ
ถูกต้องห้าอย่างสำคัญนะครับลูกชิ้นลิ้นเครื่องใน
ครับ เครื่องในครับ
เอ็นเป็นแก้วนะครับผมแล้วก็
อ่าเอ็นแก้ว
ตัวเนื้อเปื่อย
ส่วนของน้ำซุปเนี่ยนะครับมีความหอมอยู่ในตัว
เข้มข้นมาก
ใช่
ให้ผักมาน้อยให้เนื้อมาจุกๆท่วมหม้อเลยนะครับนี่
อ่าผักน้อยๆเนี่ยครับดีฮะเพราะว่าไม่ทำไม่
เราจะได้ได้เนื้อเยอะไง
ใช่ได้เนื้อเยอะๆเพราะที่นี่เขาเน้นเนื้อครับ
นะ เอา ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถือว่าเกินคุ้มมากๆประทับใจพี่หนึ่งเหลือเกิน
โอ้ สมองวัว ผัดขมิ้น
นะ
เป็นครั้งแรกที่พี่ทานสมองวัวครับ
เป็นยังไงติดใจแล้วสินะ
อร่อยเลยครับ
เรียกว่าเป็นเมนูที่มาแล้วต้องมาอีกใครมาก็ต้องสั่งอีก
ใช่
นะฮะมีครั้งที่สองครั้งที่สามแน่นอนทอดขมิ้นทอดมาข้างในยังนุ่มอยู่มีความหอมมีความมันเจ้าของร้านอาไบมาโคขุนนะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหน
ใช่ ม่อนรังสิมันต์นั่นเองครับ
ใช่พี่มอนของเรานะครับเป็นแฟนละครวิทยุ
จำได
จำได้นะครับ
้
<laughs> จำได้
ผมนี่
<laughs> จำได้
on air ทั้งทางวิทยุกองทัพบกก็ทาง YouTube ด้วย
ใช่
นี่นะครับเล่นมาก็หลายเรื่องอาทิเช่น
ขุนเหล็ก
มหาราชนเรศวรขุนเหล็ก
อ่ามาขุนเหล็กอ่า
นะครับผมมหากาพย์แห่งอโยธยา
ครับ
เริ่มจากเราได้มีโอกาสไปทำงานร้านอาหารหลายๆหลายๆที่อยู่
อืม ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์เรียนจบ ก็มาลองเปิดร้านอาหารดูเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ ค่อยๆขายแรกๆก็ลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เราก็ทำแบบเต็มที่อ่ะ
ครับ
ให้ก็ให้หนักๆอ่ะที่บ้านคือว่าทำเกี่ยวกับเนื้อวัวอยู่แล้วส่วนไหนที่ว่าหายากๆทั้งหลายคือเราเอามาได้หมดเลยเรามาคัดมาได้ทั้งหมดเลย อ่าข้อได้เปรียบตรงนี้เราก็เริ่มมองเห็นว่าลูกค้าหน้าเดิมก็คือกลับมาถ้าเมนูไหนแบบที่บ้านทำทานกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันอร่อยอย่างเงี้ยเราก็มาลองขาย
เมนูไหนที่เราทำทานที่บ้านที่ร้านก็ได้ทานเหมือนกัน
อ่านั่นแหละเราก็ทำเหมือนกับที่เราทานกันที่บ้านนั่นแหละครับมันก็เลยเหมือนแบบเป็นความแตกต่างนิดนึงว่าเหมือนแบบไอ้ร้านร้านอาหารนี้เอ๊ะมันนึกจะขายโรตีมันก็ขายขายโรตีชีสมีชีสมันก็ขายมีก๋วยเตี๋ยวมีเนื้อมีมันสมองอะไรพวกนี้
ครับ อื ม อ่า ครับ
เรียกว่าเปิดมานานรู้สึกปีนี้ก็ปีที่เจ็ดแล้วใช่ไหม
ปีปีที่เจ็ดแล้วครับ
โอ้โหปัจจุบันนะครับผมนี่อยู่ย่านศรีนครินทร์นะครับผมซอยศรีนครินทร์สี่สิบ
อ่า ครับ
อยู่ซอยศรีนครินทร์สี่สิบนะครับเลยโรงแรมคิงพาร์คมาประมาณสามร้อยเมตรร้านพี่จะอยู่ขวามือ
อืม
อ่านะครับผมหรือว่าสังเกตป้ายคิงพาร์คก็ได้เรียกว่าเป็นร้านเนื้อที่ยืนหนึ่งในย่านศรีนครินทร์มายาวนานนะครับผมลูกค้าประจำเยอะแยะมากมายเลยพี่ม่อนเพิ่งบอกว่าที่ร้านเนี่ยสามารถหาชิ้นส่วนยากๆมาอันนี้ก็โอ้โหเอาสมองวัวมาได้ที่ผมประทับใจนะครับอย่างเช่นตัวสเต็กอ่า
ใช่
กะเพราสเต็กริบอายหั่นเต๋า
ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่สเต็กเฉพาะชื่อแต่ว่าทอดมาในสไตล์สเต็กจริงๆ
ครบเครื่องเลย
ที่สำคัญก็คือเหมือนเราจะเลือกไม่ใช่ว่าริบอายคือเราจะใช้ทั้งหมดเราก็จะ
ครับ
คัดจากริบอายมาอีกทีหนึ่งว่าส่วนไหนที่ว่าเอามาทำเต๋าแล้วมันจะเปื่อย
ขอแวะบุกไปในครัวนิดนึงว่าพี่ม่อนจะทำอะไร
เอ้ยมันทำอาหารเป็นหรือเปล่า
อ่า
อ่า
อันนี้คือส่วนไหนครับพี่ม่อน
อันนี้คือเนื้อดาวกระจายนี่แหละครับที่ผัด
เนื้อดาวกระจายอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง มันมาจากส่วนไหนของวัวครับ
เออโหนกนะครับ
นี่นะครับมันจะมีมันแทรกสวยๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
มัน เมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้เมนูกะเพราเนื้อดาวกระจายนะครับ
อ่า
วัวสั้น เรายังไม่หมดแค่นี้นะครับผม อี พี หน้าเรายังอยู่ที่นี่นะพี่หนึ่ง
ครับ
ของหวานล่ะโรตีชีส บวกชาปากีพบกันใหม่ อี พี สอง ครับ
ครับ